รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อีสุ เวสุ อีสุ เวสุ อีสุ เวสุ
สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย
ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ
ครับ
รายการ At Time นะครับท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเมื่อวันที่สองกับวันที่สามพฤษภา
อะฮะ
นะครับที่ผ่านมาเนี่ย ทางเราได้จัดกิจกรรมนะครับกิจกรรมย้อนไปเลย
ครับ อะฮะ
นะครับเราเรื่องราวของเราเนี่ยได้พาท่านผู้ชมไปรู้เรื่องราวของรายการเราเองเนี่ย
ครับ
รายการ At Time
อะฮะ
พี่เอรู้ไหมว่าปีนี้รายการ At Time ของเราเนี่ยมีอายุกี่ปีแล้ว
สิบเอ็ด ปีครับ
สิบเอ็ด ปีนะครับสิบเอ็ด ปีเนี่ยที่เราอยู่เคียงข้างท่านท่านผู้ชมตลอด
ครับ
นะครับเราได้ดำเนินการในการเผยแผ่พุทธศาสนาในแง่มุมต่างๆไม่ว่าเป็นสถานที่วัดวาอารามนะครับหรือเป็นพระอริยสงฆ์
อะฮะ ครับ ครู ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละรูป
ครับ
ที่เราพาท่านผู้ชมไปสัมผัสท่านมา
ครับ
และเหนือไปกว่านั้นท่านผู้ชมการรับใช้สังคม
ครับ
นะครับเราก็อยู่เคียงข้างสังคมรับใช้สังคมนำข่าวสารดีๆเนี่ยมารายงานท่านผู้ชมให้รับรู้กันมาทั้งสิบเอ็ดปีนี้
โอ้โฮ ครับ
นะครับและเมื่อเมื่อวันที่สองวันศุกร์ที่สองพฤษภาคมเนี่ย
ครับ
เราก็ได้จัดงานครบรอบกัน
อะฮะ
พี่เอเราก็ทำบุญเลี้ยงพระนะครับทำบุญเลี้ยงพระและที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมเราจัดกองพระป่าขึ้นมานะครับ
อาใช่ครับ
กองพระป่าเนี้ยเราจัดทำเพื่ออะไร อายุเราเนี่ยครบรอบสิบเอ็ดปีเราอยากจัดทำกองบุญกองหนึ่งนะครับเพื่อจะมาจัดสร้าง
อะฮะ ครับ
นะครับจัดสร้างองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณในรูปลักษณ์เป็นยังไงบ้างพี่เอ
ครับ ก็ เอ่อ ขนาดความสูงนะครับที่
อืม
ที่ ที่เราดูประมาณ สองเมตรห้าสิบ
ประมาณสองเมตรห้าสิบ
ใช่ครับ
นะครับและท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเราทั้งสองคนเนี่ยเขาเรียกได้ เอ่อเขาเรียกจินตนาการ
อะฮะ
นะครับออกแบบองค์ท่านขึ้นมาใน
ครับ
ผมจะพูดว่าในจินตนาการที่ผมเห็น
อา
เอ่อถ้าเกิดในความเชื่อ
ครับ
มันคือนิมิตที่ผม เห็นขึ้นมา
อา ครับ
นะครับผมเห็นขึ้นมาคือองค์ท่านเนี่ยจะมีความแตกต่างเลยพี่เอ
ครับ
นะครับของเราเนี่ยจะเป็นองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยที่มีสรีระมีเขาเรียกว่ามีสรีระเหมือนมนุษย์
หมายถึงว่าเหมือน เหมือน Anatomy เหมือนมีกล้ามเนื้อ
อ่ามีกล้ามเนื้อมีกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ทุกอย่างเลยนะครับหน้าขององค์ท่านเนี่ยโอเคเป็นมนุษย์ที่มีเขี้ยวดีกว่าอ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่า
อะฮะ ครับ ครับ อ๋ออา ๆ ๆอะฮะ
อ่าเป็นมนุษย์ที่มีเขี้ยว
ครับ
อ่าผมพูดใครจะคำพูดไม่ถูกอ่ะ
ครับ
แต่ผมใช้วิธีอย่างนี้แล้วกันนะครับและจะ แตกต่างเลย
อืม
นะมันเป็นสิ่งที่เราได้เห็นได้เห็นมาโดยที่
ครับ
ถ้าเกิดตามหลักวิทยาศาสตร์คือจินตนาการ
อะฮะ
แต่เกิดตามหลักความเชื่อนั่นคือการนิมิต
ครับ
การเห็นโดยจิตบางอย่าง
ครับ
อ่านี่สิ่งที่เราจะสร้างขึ้นมาสร้างมาเนี่ยเพื่อเราเอามาไว้ที่ไหนพี่
มาไว้ที่วิหารหลวงปู่พระอุปคุต
อืม
นะฮะ ที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ก็คือบริเวณที่เราทั้งสองคนเนี่ยฮะ
ครับ เนี่ยนั่งอยู่นี่แหละนะครับ
นั่งอยู่ <chuckles> ซึ่งอยู่ อยู่ตรงเนี้ยนะฮะ ท่านผู้ชมก็จะอยู่ห่างจากทะเลเนี่ย ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เมตร
ผมว่าเป็น
<chuckles>
ในความคิดผมนะแต่ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นองค์แรกที่อยู่ชายหาดเลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะ
ฮะ
อยู่คู่กับทางด้านองค์หลวงปู่อุปคุตท่าน
หลวงปู่ฮะ
นะครับตรงนี้จะมีทางด้านขององค์หลวงปู่อุปคุต
ครับ
เหล่าองค์
พพญา
ตระกูลพญานาคนะครับแล้วที่จะมานี่คือท่านท้าวเวสสุวรรณ
อ่า ท้าวเวสสุวรรณใช่
นะครับทำไมต้องมีสามองค์นี้อยู่ด้วยกัน
เอ่อ ใน ใน ในครั้งพุทธกาลนะฮะ
ครับ
เอ่อ หลายท่านที่ได้ศึกษาพระคัมภีร์เนี่ยก็จะรู้ว่า ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็พญานาคเนี่ย
อืม
ท่านเนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวข้องในพุทธศาสนาโดยตลอดตั้งแต่ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ที่ ที่มีฝนตก
อืม
พญามุจลินนะฮะ ที่ไปแผ่พังพานบัง
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วก็ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปที่เขาคิชกูฏอย่างเงี้ย
อืม
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เสด็จตามไป
อืม
แล้วก็เพื่อไป ไปปกป้องด้วย
อืม
ถึงให้คาถาอา อาตานาติยปริต
อ่าเป็น
อ่า
บทพระปริตรบทหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับซึ่งบทนี้ทางด้านองค์อ่าเขาเรียกว่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่หรือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นคนอ่าเป็นผู้มอบ
ทั้งสี่ ครับ
มอบบทคาถาบทนี้ให้กับทางด้านขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ่าฮะ
นะเพื่อเพื่อเอาไปให้ทางด้านของพระสงฆ์แล้วก็พวกที่ปฏิบัติธรรมนะครับผู้ที่ปฏิบัติธรรมที่ถ้าพระสงฆ์นี่คือออกธุดงค์
อ่าใช่ครับ อ่าครับ
ออกธุดงค์ตามป่าตามเขาอะไรเงี้ย
ตามป่า อ่าฮะ
ถ้าเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็คือการการเดิน
ครับ
การเดินเพื่อไปศึกษาเรื่องพระธรรมการปฏิบัตินะและอาจจะเจอพวกภูตผีปีศาจหรือพวกยักษ์นั่นแหละไอ้พวกยักษ์อีกฝ่ายนึงอ่ะ
ครับ ใช่ อาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกเป็น เป็นเหมือนเป็นอสูร เป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ใช่
เป็น
บทเนี้ยเขาเรียกเป็นบทกำลาบเลยนะ
อ่า ครับ
อ่าบทกำลาบปราบสิ่งเหล่านี้เอง
ครับ
นะครับซึ่งเรารู้ว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจ
อาใช่ครับ
นะเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจอันหนึ่งอีกในหนึ่งเนี่ยท่านเป็นในลักษณะเหมือนเจ้าแห่งทรัพย์เรียนรู้ป่ะเขาจะเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ด้วยนะ
อาใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้า ถ้า ถ้าตาม เอ่อ พระไตรปิฎกนะฮะ
ครับ
ก็คือด้วยที่ว่าสมัยที่ท่านเป็นมนุษย์
อืม
นะ ท่านชื่อกุเวรพราหมณ์
อืมอืมอืม
อืมที่ว่า เอ่อ มี พูดง่ายๆมีอาชีพค้าน้ำอ้อยขายน้ำอ้อยฮะ
ครับ ครับ
ขายพูดง่ายๆว่าจน จนรวยฮะ รวยแล้วก็แจกน้ำอ้อยเนี่ยให้เป็นทาน
ใช่ อืม
ตลอดอายุ สองหมื่น ปี
ใช่
อาจารย์คิดดูว่าคนเราเนี่ย เราแจกแค่เดือนเดียวเนี่ยเราก็ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
นี่แจกถึง สองหมื่น เท่ากับอายุตัวเองจนสิ้น
ใช่
ด้วยอานิสงส์นั้นแหละฮะ
ใช่
จึงทำให้ท่านไปเป็นท้าวมหาราช ซึ่งเป็นหัวหน้าด้วย
ครับ ครับ
ชื่อว่าเวสสุวรรณ ถูกไหมฮะ สุวรรณมันแปลว่าทองคำ
ครับ ใช่ถูกต้องคือพ่อค้าเนี่ย
นะฮะ อ่า
พ่อค้าทองคำเอ่อพ่อค้าที่มีความเจริญรุ่งเรือง
ใช่
นะครับและตอนในตำราต่างๆท่านผู้ชมรู้ว่าตามตำราต่างๆเนี่ย มีแตกต่างกัน
ครับ
นะครับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีที่มาที่ไปในตำราแต่ละตำราไม่เหมือนกัน
อะฮะ
นะครับบางตำราก็เป็นตำราของรามายณะ
อา
นะครับก็คือพี่น้องของทางด้านของท้าวทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ อา ใช่
ในในตำราเนี่ยที่ขีดทึ่งระบุว่าเกิดการแย่งชิงกันซึ่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยปกครองอยู่กรุงลงกา
ครับ
นะกรุงลงกาและทางด้านของทางด้านท่านท้าวทศกัณฐ์เนี่ยคืออยากได้ทางด้านของกรุงลงกา
อ๋ออะฮะ
ยกทัพไปปะทะกันไปสู้รบกัน
อา
อ่าไปสู้รบกันบางตำราบอกว่าทางด้านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยแพ้เออ
อ๋อ
จึงจึงจึงโจรทางด้านของท่าน
ครับ ทศกัณฐ์
ท้าวทศกัณฐ์เนี่ยยึดกรุงลงกานะครับแต่บางตำราบอกว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคือไม่อยากทำร้าย
ครับ อ๋อครับ อา ๆ
คือความที่เป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ
อ่าก็เลยสละให้
อ๋อ เหมือนไม่ได้ว่าสู้เต็มที่นะไม่ได้ว่าคิดว่าจะฆ่าล้างอะไรกันก็เหมือนยอม
อ่า ครับ ใช่จึงทำให้องค์เขาได้จึงทำให้องค์องค์พระพรหมองค์อินทร์อะไรพวกนี้
ๆกันไป ครับ
นะครับ นำท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยขึ้นไป
อะฮะ
บนชั้นชั้นจตุมหาราชิกา
จ อา
อ่าแล้วก็ยก ชั้นสวรรค์ชั้นนี้ให้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นผู้ปกครอง
ครับ ปกครอง อา
อ่ามันมีมันมีหลายตำรานะครับ
ก็คือทางรามายณะเขาก็เป็นอีกตำราหนึ่ง
ครับ ใช่แล้วก็แต่ของเราอ่ะของเราก็คือเราน่าจะยึดตามพระไตรปิฎกแล้วนะ
อีกเวอร์ชันหนึ่ง พระไตรปิฎกอา
อ่าพระไตรปิฎกเราคือ
ครับ
มาจากทางด้านของท้าวกุเวรกุเวรพราหมณ์
อา ใช่ใช่
นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองท่านผู้ชมว่าเรากล่าวเรื่องราวทั้งหมดมาเนี่ยเพราะอะไรท่านผู้ชม วันศุกร์เนี่ยเราจัดงานวันศุกร์ที่สองเนี่ยเราจัดงานครบรอบสิบเอ็ดปีรายการ AT Time นะ
ครับ
แล้วก็มาวันเสาร์
อา วันเสาร์
วันเสาร์ที่สาม
ครับ
อ่ะอันนี้เป็นไฮไลท์เลย
วันเสาร์นี่มีพิธีบวงสรวง
อืม
บวงสรวงไหว้ครู
ใช่
นะครับ
พิธีจริงๆเขาเรียกว่าการบูชาครู
อา ครับครับ
อ่า การบูชาครูครอบเศียรองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
นะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยติดตามผมมาเนี่ยหลายๆปีมาเนี่ยจะรู้ว่าพวกเราเองเนี่ย ทางรายการ AT Time ดีกว่าอ่ะ
อะฮะ
จะศรัทธาในองค์ของท่านท้าวเวสสุวรรณมาก
ครับ
นะครับเราทำพิธีกรรมต่างๆเนี่ยเกี่ยวเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณมาตลอด
ครับ
นะครับไม่ว่าแต่ว่าเรื่องของการบูชาครูการบูชาครูวันนั้นเนี่ยเรามีสิ่งมากมายหลายอย่างเลย
ครับ
นะครับทั้งด้วยกันซึ่งเราทำตามประเพณีพี่เอ
อะฮะ
ตามโบราณเลยโบราณจะมีการว่ายังไง
ครับ
การใช้หลักคู่นะครับอของหลักคู่
อา อา มีบายศรี
นะครับ
เห็นมีหลาย หลายชุดเลยครับวันนั้น <chuckles>
ใช่ใช่ใช่ซึ่งในวันนั้นเนี่ยเราจะมีใบสีเราขึ้นหลักเก้ากัน
อาครับ
นะหลักเก้าคู่
อะฮะ
มีใบสีใบสีหลักเก้าใบสีตอใบสีเทพใบสีพรม เทพพรมหลักตอแล้วก็ใบสีขมาใบสีปักชาม
ครับ
ความหมายของใบสีพี่เอรู้ไหมคืออะไร
บายศรีมันเหมือนกับว่าเป็นชั้น ๆ ขึ้นไป
ใช่
เหมือน เหมือนไปถวายไปบูชา คืออะไรที่เหมือนว่าท่านมาประทับหรืออะไรสักอย่างใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องผมบอกว่าตามหลักความเชื่อของศาสตร์ของพราหมณ์
ครับ อะฮะ
ในความความที่เรามีหลักในเรื่องของการทำพิธีจัดการบวงสรวงเนี่ย
ครับ
คือการอัญเชิญองค์เทพเทวา การเชิญองค์เทพเทวาเชิญองค์ครูบาอาจารย์ลงมาเนี่ยลงมาจากเบื้องบน
ครับ
ลงมาจากเบื้องบนปุ๊บเนี่ยเราต้องมีที่ประทับให้พระองค์ท่าน
อ๋อ มิน่าล่ะผมจะได้ยินคำว่าบัลลังก์บ่อย
นี่แหละ
บายศรีนะ บัลลังก์
ใบสีเนี่ยก็คือบัลลังก์ไง
อะฮะ อะฮะ อ๋อ
บัลลังก์แต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยจะลงมาประทับไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
อ่าทำไมต้องมีหลักเก้า
ๆ อะฮะ
ทำไมต้องมี ใบสีบัลลังก์
อะฮะ
ใบสีเทพใบสีพรหม
บายศรีพรหม อา
ก็คือเป็นที่ประทับของแต่ละ แต่ละชั้น
ครับ
ในความเชื่อนะแต่ละชั้นชั้นเทพตรงไหนชั้นพรหมตรงไหนหลักเก้าเป็นไงซึ่งแตกต่างจากปีที่แล้วในปีที่แล้วเนี่ยเราเป็นปีแรกที่เราจัดพิธี
อะฮะ อา อะฮะ
อันนั้นเราจะขึ้นหลักสิบหกเลย
โอ้โฮ ขึ้นหลัก หลักสูงเลย
หลักศูนย์เลยเพื่อให้เชิญตั้งแต่องค์อินลงมาเลย
อะฮะ สิบหก ชั้นฟ้า
อ่าลงมาเลยแต่ว่าครั้งนี้เราเอาเฉพาะหลักเก้าหลักเก้าเพราะเราเน้นเน้นในเรื่องขององค์ท้าวเวสสุวรรณกัน
อะฮะ อา อา องค์ปู่โดยตรง
องค์ปู่โดยตรงเพราะว่าในปีนี้เราต้องการ
ครับ
อัญเชิญองค์ปู่เนี่ย
อา
มาที่วิหารพระอุปคุตให้ได้
ครับ
นะครับซึ่งในการที่เราไหว้ครูวันนั้นเนี่ยเราก็มีพิธีกรรมหลายๆอย่าง
ครับ
อ่านะพอเราขึ้นเราเริ่มต้นไงบ้างพี่เอลองเล่าให้ฟังดิ
ก็ตอน ตอนเริ่มต้น ก็คืออาจารย์เป็นผู้จุดธูป
ใช่
แล้ว แล้วมันแปลกตรงที่ว่าไอ้ธูปอะที่อาจารย์จุด ผมก็นั่งมองอยู่นะครับ
อืม อืม
ควันเนี่ยมันเป็นแบบ มันไม่ปกติอะนะครับแล้วก็
อืม
เอ่อ ช่วง ช่วงเที่ยง ๆ อะครับ
ครับ
พระอาทิตย์ทรงกลด
อืม
นะ ออกไปดู แล้วก็มันมี เขาเรียกว่าวิ พิธีเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่เนี่ย
อืม
มันจะมีสัตว์ปีกครับอาจารย์
อืม
ก็คือตัวอาจจะเป็นผีเสื้อ
อืม
เป็นนก อะไรพวกเนี้ย
อืม
จะบินเข้ามาในในบริเวณพิธี
อืม
ซึ่งด้านนอกไม่มี
อืม
จะ จะเข้ามาตรงนั้น
อืมอันนี้เขาเรียกว่าเป็น เป็นเหตุอย่างหนึ่งดีกว่าซึ่ง
ครับ
ซึ่งเราก็อธิบายไม่ได้ไง
อะฮะ <chuckles> ใช่
เราอธิบายไม่ได้จริงว่ามายังไงหรือยังไงแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นด้วยตากัน
อา
เห็นด้วยตาเนื้อนี่แหละนะครับเห็นตาเนื้อแหละตั้งแต่เริ่มพิธีปุ๊บเนี่ย
ครับ
พิธีปุ๊บเนี่ยอย่างอย่างท่านพี่เอพูดเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่เริ่มจุดเทียน
อา
ท่านประธานเริ่มก่อน
ใช่
ท่านประธานวันนั้นก็คือคุณวิชุราไตรธรรม
พี่น้อยอาครับคุณวิชรา
นะคุณวิชุราธรรมเป็นที่ปรึกษาของ กรรมการผู้การใหญ่นะครับบริษัททิพยประกันภัย
ครับ เทพยับกัน อา
เนี่ยท่านก็มา เป็นประธานในการเริ่มจุดธูปเทียนให้
ครับ
นะครับแล้วก็มีทางด้านของ ผู้ใหญ่
อะฮะ
นะครับผู้ใหญ่แต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยเริ่มจุดเทียนจุดเทียนจุดเทียนคือการเบิกฤกษ์
ครับ อา
อ่ะแสดงว่าถึงฤกษ์และฤกษ์พิธีเสร็จปุ๊บเนี่ยทางด้านของเขาเรียกว่าผู้นำคือเจ้าพิธี
อะฮะ อะฮะ
นะครับก็จะเริ่มจุดธูปเขาเรียกจุดจุดธูปเนี่ยร้อยแปด
ร้อยแปดดอก
จุดที่ร้อยแปดเพื่ออะไรท่านผู้ชมจุดการจุดธูปร้อยแปดเนี่ยเพื่อเป็นการบอกกล่าวและการอัญเชิญแล้ว
ครับ อะฮะ
ว่าจะเริ่มพิธีแล้วเลยคือ การไปทำพิธีบวงสรวงเนี่ยคือมีต้องมีแบบที่มาที่ไปไง
ครับ
เราไม่ใช่อยู่ดีปุ๊บเราจะทำจะทำอะไรก็ได้คือเป็นการบอกกล่าว
อือฮึ
การบวงสรวงจริงๆเนี่ยคือการบอกกล่าวไง
ครับ
บอกกล่าวแต่องค์ครูบาอาจารย์บอกกล่าวถึงองค์เทพเทวา
อะฮะ
ว่าทั้งหมดว่าเราจะทำอะไรกัน
อาครับ
เราจะทำเพื่ออะไรนั่นคือการบอกกล่าว
ครับ
การบอกกล่าวเสร็จปุ๊บในประเพณีโบราณคือบอกกล่าวให้ท่านรู้ง่ายๆพอบอกกล่าวท่านรู้ปุ๊บท่านลงมา
ครับ
อวยพระพร
อะฮะ
อวยพระพรหมายความว่าเทพแต่ละองค์หรือครูบาอาจารย์แต่ละองค์เนี่ยท่านอยู่ในความเชื่อนะท่านอยู่เบื้องบนอยู่แล้ว
อะฮะ
ท่านเป็นองค์เทพมหาเทพองค์พรหมต่างๆเนี่ย
ครับ
บารมีของท่านเวลาท่านลงมาจากสวรรค์ลงมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
คือแผ่บารมีกับคนที่อยู่รอบนั้นทั้งหมด
อ๋อ อะฮะๆ
ใครอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คือจะได้จะได้พลังได้ได้บารมีแผ่มาถึงคือการปกปักรักษาคุ้มครอง
อยู่ตรงนั้น อา ครับ อะฮะ
การดำเนินชีวิตของเราและ
ครับ
ผมถึงเชิญชวนว่าณวันนั้นเนี่ยที่พยายามเชิญให้ทุกคนมาร่วมกัน
อะฮะ
มาร่วมกันเพราะเหตุอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เสร็จปุ๊บในวันนั้นพอเราพอจุดธูปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีมีการแสดงการแสดงที่เราเอ่อเขาเรียกอะไรนะการแสดงมุทิตาดีกว่า
อา เหมือน เหมือนคล้าย ๆ มุทิตา
มุทิตานั่นมีใครมามั่ง
โอ้ วันนั้นก็มีพี่แมนนะครับ
อ่า
วัด วทัญญู มุ่งหมาย
อ่า
นะครับ เอ่อ ก็มาขับร้องนะ
อ่า
บทเพลงปู่ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ เอ่อ น้องผู้ชายอะครับ อีกคนเนี่ยที่ ที่มาร่ายรำอะ
เอ่อน้องสอง
เออผม
อ่า
รำแล้วมันแปลกครับอาจารย์ ดูแล้วมันเป็น ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ
อืม
มันมีพลังงานบางอย่าง เรารู้ รู้สึกเลยว่าเขา อยู่ที่ตัวเขาอะ
อืม
ผมมองตลอดเลยนะครับกับ
อืม
กับน้องผู้ชายคนเนี้ย
อืมจิตเขาจะเปิดขึ้นมา
อา
พวกนี้เปิดเปิดปุ๊บเนี่ยคือคนที่ทำทำพิธีตรงนี้ได้การที่มาลำอะไรปุ๊บเนี่ยเอาในความเชื่อพวกผมนะ
ครับ ครับ
คือการเปิดกายให้สะอาดแล้วก็มีการแฝงลง
อ๋อ อะฮะ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่รอช้าดีกว่าผมพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับบรรยากาศนะครับในพิธีบูชาครูในวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นยังไงอ่ะลองติดตามชมครับ
ครับ
เวสาโกสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายา
นะเมตังสเมตา หะทันตา หะวิขิตะจิตตาภริตัง หะนันตุ
องค์จอมเทพเจ้าแห่งยักษ์ คอยปกปักและรักษา ทรงสถิตบนสวรรค์ชั้นจตุมหา ราชิกา บารมีที่ได้เพียร ทรงได้พรมาจากฟ้า
เป็นไงพี่เอนะครับ ภาพเหตุการณ์ต่างๆนะ
มันรู้สึกว่าระหว่างที่ทำพิธีไม่ว่าจะเป็นช่วงการ แสดงหรือตอนอาจารย์อ่านโองการเนี่ย
อืม
มันรู้สึกว่า มันมีความเย็นลึกอยู่ในจิตเนี่ยอาจารย์
อืม
มันเหมือนปีมีปิติอะ
อืม
อยู่ตลอดเลย
อืม
เย็นเย็นเย็นเสร็จเลยฮะ
อืม
เพราะเออมันก็แปลกฮะว่าว่างานในวันนั้น มองว่าน่าจะเหมือนตอนเช้าฝนตกน่าจะมีอุปสรรคอะไรแต่พอ
อืม
ผ่านฝนหยุดปุ๊บก็ยาวแล้วแบบโอ้โหเรารู้สึกว่า มางานเหมือนมันได้ชาร์จแบตไม่เหนื่อยเลยอะแปลกมากฮะ
อืม อืม มันเป็นอย่างนี้พี่เอผมว่าครั้งเนี้ยมันเป็นอยากใช้ว่าวาระ
อืมครับ
วาระที่เกิดขึ้นจริงๆ
ฮะ
ซึ่งโดยปกติจริงๆท่านผู้ชมว่าพิธีไหว้ครูของของรายการเราเนี่ยของพวกเราเนี่ย
ฮะ
จริงๆแล้วผมมาจัดต้นปี
อ๋อปกตินะฮะอะฮะ
ทุกๆต้นปี เออแต่ในปีนี้ถึงขยับมาเดือนพฤษภา
พฤษภา
เข้าฝนเลย
ครับ
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นว่าความตั้งใจตอนแรกเนี่ย เราตั้งใจที่จะมีทางด้านขององค์ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ
อะฮะ
ที่เราจะแกะสลักด้วยไม้
ไม้อ่าเดิมที
เอ่อเอามาเข้าในพิธีบูชาครูเลย
อะฮะ
นะครับที่กำหนดจะกำหนดเสร็จเสร็จกันเนี่ยประมาณสักกุมภาก
ครับ
ุมภามีนาอ่ากุมภามีนาแต่ ปัญหามันเกิดขึ้นตลอดพี่เอเข้าใจไหม
อืม
เออมันเกิดขึ้นตลอดมันเป็นเรื่องแปลกจริงๆท่านผู้ชม
ไม่ ครับ
ว่าผมพยายามทำเต็มที่นะเราไม่อยู่เฉยนะ
อะฮะ สรรหาไม้นู่นนี่นั่นทุกอย่างครับลง
พยายาม เออ พอได้ไม้ เครื่องมีพอได้ไม้มา
อา ครับ
พอไม้มาเครื่องมีปัญหา
อา
เอาช่างมาซ่อมเครื่องทำเครื่องอ่าได้ช่างมา
ครับ
พอถึงเวลาปุ๊บ ปัญหาคนคุม
อะฮะ
ปัญหาคนคุมเสร็จปุ๊บมาเรื่องของการเขียนโปรแกรม
อืม
มีโปรแกรมก็เสียอีกมีปัญหาอีกเสร็จแล้วปุ๊บคือต้นแบบต้นแบบออกมาก็ไม่ถูกใจอีก
โอ้โฮครับ อะฮะ
จะส่งไปแก้ต้นแบบก็มีปัญหาอีก
อาเขาก็ไม่สามารถแก้ให้ให้ให้ตามที่เราตั้งใจได้เลย
ผม เออ ผมก็เลยย้อนกลับมาพี่
ครับ
มานั่งนิ่งๆแล้ว นั่งจริงนั่งนั่งนึกจริงๆแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
อะฮะ
เกิดอะไรขึ้นจนวันหนึ่งท่านผู้ชมผมจะเล่าเรื่องความเชื่อนะ
ครับ
เล่าเรื่องความเชื่อนะท่านผู้ชมอันนี้คือความเชื่อเป็นปัจจตังของผมเองเลย ก็นั่งนิ่งๆเข้ากรรมฐานนิ่งๆอยู่วันหนึ่ง
ครับ
ก็พยายามนิ่งอยู่ปุ๊บเนี่ยมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเหมือนเหมือนมีอะไรบางอย่างนะเหมือนมีบางอย่างบอกว่ากูไม่เอา
อ๋อ คือ คือพูดว่าไม่เอาเนื้อไม้แล้ว
เหตุผลที่ไม่ที่นั่นมาไม่ใช่ไม้ไม่ดีนะ
อา ครับ
ไม่ใช่ไม้ไม่ดีเนื้อไม่ดีแต่กำลังเนี่ย
อา แบบ แบบอาจารย์ว่า เพราะว่าไฮไลต์ของ อ ที่เราเปลี่ยนเนื้อเนี่ย ก็สำคัญ อืมเพราะว่ามี <chuckles>
มันจังหวะพอดีถ้า ตอนตอนแรกที่เป็นความคิดนี้ขึ้นมาที่ได้ยินคำนี้มาเพราะอะไรว่า
ครับ ครับ
หลังจากเรื่องแผ่นดินไหว
อา ใช่ อ๋อ หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด มีนา
เออ
ที่ผ่านมา
เออพอหลังจากนี้ปุ๊บเราก็รู้สึกเฮ้ย
ด้วยกำลังนะครับ หมายถึงว่าที่ท่าน ตัวท่านจะมาช่วยนะ หมายถึงว่ามาช่วย
ใช่ใช่ใช่เพราะเรื่องของเนื้อไม้เนี่ยเป็นเรื่องของความเมตตา
ครับ
ความร่มเย็น
อะฮะ
การแผ่บารมีแต่ว่าเนื้อของโลหะเนี่ยพลังโลหะเนี่ยคือการมาคุ้มครอง
อืม
มาปราบ
ครับ
มาป้องกัน
ครับ
มาป้องกันแล้วจากวันนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็มีว่าในความเชื่อที่ผมย้ำจริงในความเชื่อ
ครับ
อนาคตอาจจะเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราไม่รู้หรอก
ถูก ครับ
ท่านเลือกมาว่าท่านจะมาอยู่ที่เนี่ย
อะฮะ
เออมาอยู่เนี่ยมาเป็นกำลังอีกกำลังหนึ่งเสริมทางด้านของหลวงปู่ท่าน
ปู่พ อา ใช่ครับ
หลวงปู่อุปคุตท่าน
ครับ
เราไม่รู้หรอกว่ากำหนดขึ้นมาเนี่ยจะมาทำเพื่ออะไร
อืม
คือเราเป็นเป็นมนุษย์ไงเราไม่รู้จริงๆ
ครับ อะฮะ
แต่มันมีแค่สงสัย
ครับ
นะสงสัยแล้วมีอะไรบางอย่างที่สื่อขึ้นมา
อะฮะ
ซึ่งพวกเราเองเนี่ยก็พยายามสร้างองค์ปู่ท่านเนี่ยขึ้นมาให้ได้
ครับ อะฮะ
ก็เปลี่ยนจากทางด้านของเนื้อไม้เนี่ยเป็นโลหะเลย
อา ครับ
นะครับก็เป็นทองเหลืองใช่ไหม
ทองเหลือง
ทองเหลืองขึ้นมาอาจจะมีผสมอะไรบางอย่างมากกว่านั้นการผสมทองเหลืองขึ้นมามันก็เป็นเหตุอีก
ครับ
พี่เอ
นี่แหละครับ ตรงนี้แหละที่บอกว่า <chuckles> ครับ
เออ มันมีเหตุหลายอย่างเหตุอะไรขึ้นมาพี่เอ
ครับ
ผมไปได้มวลสารก่อนเริ่มต้นเริ่มเริ่มเริ่มต้นจากมวลสารก่อน
นี่ นี่ครับ อะฮะ
มวลสารโบราณต่างๆที่ผมเผอิญผมมีเก็บไว้ไง
ครับ
ผมนึกได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะฮะ
มีไอ้นู่นมีนี่มีนั่นตลอด
ครับ
อ่ะพอได้มวลสารตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมวลสารโอ้โหหลายร้อยปีนะ
อะฮะ
ตั้งแต่เอาง่ายเอ่อโครงเหล็กยอดเศียรของเอ่อพระพุทธไสยญาติอายุไม่ต่ำสามสี่ร้อยปี
ครับ โอ้
เอ่อตะปูที่อยู่ในคานโบสถ์
อะฮะ
โอ้โหตะปูนี้ก็แบบที่อยู่ในคานโบสถ์เพราะอะไรพุทธคุณในโบสถ์อ่ะทั้งการบวชพระทั้งการสวดมนต์ถึงโอ้โหอะไรอยู่ในนั้นหมดเลยอ่ะ
โอ้โฮ ใช่ อัด อัดอยู่เต็มที่อะครับ <chuckles>
เออ แล้วเรื่องของอ่าเขาเรียกพวกเหล็กต่างๆนะ
ครับ
แล้วพวกวัตถุธาตุที่ผมมีอยู่
อะฮะ ครับ
เยอะเลยและที่สำคัญที่สุดพี่เอ
อืม ใช่ครับ
พระอริยสงฆ์
ครูบาอาจารย์นี่แหละครับ <chuckles>
ครูบาอาจารย์หลายๆหลายๆรูปอะซึ่งเราตกใจอะ
ครับ
ว่าท่านน่ะคือท่านมาจานน่ะจานมวลสารก็คือแผ่นทองเหลือง
แผ่นทอง อา
เอ่อแผ่นทองเงินนาค
เงินทองอา ใช่ ทองเงินนาค
เอ่อสามกษัตริย์เนี่ย
ครับ
ท่านจานอักขระแล้วก็ลงจิตอ่ะ
ครับ
อธิษฐานจิตลงอักขระให้อ่ะ
ต้องบอกว่าครูบาอาจารย์ท่านแรกที่แบบต้องขอบคุณคุณดอกเตอร์ดนัย จันทร์เจ้าฉายเนาะ
อ่า
ที่ ที่เป็นสะพานบุญ
ใช่
สำคัญเลยครับให้
เออ
ครูบาอาจารย์ท่านนี้
ใช่
หลวง หลวงพ่ออะไรครับ?
หลวงปู่มหาศิลา
โอ้ ซึ่งผมเชื่อครับคนไทยขนาดเนี้ย รู้จักท่านเกือบ เกือบทั้งหมดอะครับ <chuckles>
ใช่ แล้วก็ยังมีอีกหลายหลายรูปเลย
หลายรูป อะฮะ
อีกหลายรูปเลยซึ่งเราเอ่ยชื่อได้ไหมอะตอนเนี้ย หรือยัง
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวอุบไว้ก่อนดีกว่าครับอา <chuckles>
อุบไว้ก่อนดีกว่าฮะเอาเอาเอาว่าแต่ละรูปเนี่ยก็คือ เอ่อ ไม่ด้อยกว่าหลวงปู่มหาศิลาล่ะ
ใช่ๆ ต้องบอกงั้น แล้ว แล้ว
บารมีเต็มเปี่ยมทุกรูปอ่ะ
แล้วมันทำให้ผมนึกย้อนเหมือนที่อาจารย์บอกอะครับว่า
อ่า
ทำไม เพราะว่าหลวงปู่อุปคุตเนี่ยต้องยอมรับว่าท่านเป็น เรียกว่าเป็นยอดของพระอรหันต์
อืม
ที่จะต้องดูแลพระศาสนา เพราะฉะนั้นปู่เวสสุวรรณองค์เนี้ย
อืม อืม
จะต้องมีส่วน
อืม
ธาตุเนี่ยที่เกี่ยวกับพระอริยะ
เออ
เพราะว่าจะต้องทำมาแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะต้องแบบอาจารย์ว่าต้องเปลี่ยนเป็นเนื้อไม้มาเป็นเนื้อโลหะ
เออ เออ
แล้วก็ได้แผ่นจานเนี่ย ซึ่งองค์แรกคือหลวงปู่มหาศิลาเนี่ย
เออ
แล้ว
เออ
อีกหลายองค์เนี่ยต้องบอกว่า ก็สำคัญทั้งนั้นในระดับประเทศไทย
ใช่ระดับประเทศนั่นเลยซึ่งเราพูดตรงๆท่านผู้ชมว่าเราเป็นรายการเล็กๆกับกลุ่มเขาเรียกกลุ่มตักบาตรเป็นพุทธ
อะฮะ
เป็นชมรมกลุ่มเล็กๆเหมือนกันไม่ได้ใหญ่โตเลยเลยซึ่งเราก็ไม่ได้มีทุนมหาศาล
ครับ อะฮะ <chuckles>
เออไม่ได้มีปัจจัยอะไรมากมายเลยก็คือการรวบรวมกันการบอกบุญกันการรวบรวมกันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ด้วยความที่จิตของพวกเราเองเนี่ย เป็นจิตที่เปิด เปิดที่อยากจะสร้างองค์ปู่จริงๆเราไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลยนะ
อา ต้องบอกว่าเราเราบริสุทธิ์อะ
ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าพวกเราไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลย
ครับ
เราเป็นจิตที่อยากทำจริงๆ
ครับ
เอ่อเทิดทูนท่านจริงๆทำจริงๆเนี่ยมันได้ทุกอย่างเข้ามาโดยที่แบบ เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อครับต้องบอก
เออผมผมเฮ้ยตลอดเลยนะเออแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารู้จักเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านช่วยหมดเลย
อะฮะ
ท่านช่วยหมดต้องขอขอบคุณท่านมากๆแต่ละแต่ละคนแต่ละแต่ละคนเนี่ย
ครับ
เออท่านท่านเปิดให้หมดและช่วยหมด
ครับ
ซึ่งเราจะรอดูกันว่าองค์เนี้ยของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับซึ่งเรากำหนดแล้วว่าวันที่เก้าสิงหาคม
อาครับ ครับ
นะครับวันเสาร์ที่เก้าสิงหาคม
ขึ้นสิบห้า
นะ
ค่ำ
ขึ้นสิบห้าค่ำ
ครับ
นะครับก็คือวันนั้นเนี่ยมันจะเป็นวันที่เก้าเดือนเก้าขึ้นสิบห้าค่ำเราจะจัดหล่อ
เดือนเก้า ขึ้นสิบห้าค่ำ ครับ
จัดหล่อ
พิธีเททอง
พิธีเททองหล่อเนี่ย
ครับ
องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
อะฮะ
ที่ พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราบางเลน
ครับ
แล้วก็เชิญชวนทุกท่านในล่วงหน้าเลย
อา ครับ
นะครับวันที่เก้าสิงวันเสาร์ที่เก้าสิงหาคม
สิงหาคม ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราเจอกันที่พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราบางเลน
อะฮะ
นะครับ แล้วก็กำหนดแล้วเสร็จ
ครับ
กำหนดแล้วเสร็จเนี่ยองค์ปู่ท่านเนี่ยจะจะดำเนินการเสร็จสิ้นเนี่ยเอามาวางประดิษฐานประทับที่วิหารเนี่ย
อะฮะ
ประมาณต้นเดือนตุลาคม
ต้นเดือนตุลาคม
ต้นเดือนตุลาคมนะช่วงวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อะฮะ ๆช่วงนี้
หนึ่งสองสี่ ห้าเนี่ยไม่เกินจากเนี้ย
ครับ
หนึ่ง สอง สี่ ห้าแล้วเดี๋ยวเราจะกำหนดแจ้งวันอีกทีหนึ่งมา
อา ครับ
อีกทีหนึ่งมาเพราะ
หลังจากหลังจากพิธีหล่อแล้ว
อ่า ใช่เพราะว่าที่เรากำหนดไว้จะวัดไว้ตรงไหนยังไงพี่เอ
ก็เราจะไว้ที่หลวงปู่ครับ หันหน้าออกทะเลใช่ไหม
ครับ
เราจะ ปู่เวสสุวรรณเนี่ยจะอยู่ด้านหลังหลวงปู่ก็คือเหมือนว่าสองด้านเลย
ประกบเลย
ประกบเลย
ประกบหน้าหลังอ่าด้านหน้าเป็นหลวงปู่
อ่าเพียงแต่ ใช่
อุคุตด้านหลังเนี่ยองค์ท้าวเวสสุวรรณ
องค์องค์ปู่เวสสุวรรณใช่ฮะ
อ่า
พูดง่ายว่าท่านก็เป็นเทพที่จะต้องทำหน้าที่ค้ำจุนดูแลพระศาสนา
ครับ ถูกต้องครับผมบอกว่าในในพระไตรปิฎกอ่ะในพระไตรปิฎกอ่ะจะมีสองสององค์เทพ
ครับ นะฮะ ครับ
อ่าที่พระไตรปิฎกพูดถึงเลยนะว่าสององค์เทพเนี่ยปวารณา
อ่า
อ่าต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ภาวนา ครับ
ว่าข้าพระพุทธเจ้าจะขอในการดูแลเป็นผู้ค้ำจุนดูแลพระพุทธศาสนาเนี่ย
อ่าฮะ
ให้ครบ ห้าพันปี
พันปีอ่า
สุดท้ายพี่เออยากให้พี่เอฝากเลยท่านผู้ชมไปด้วย
ครับก็ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประธานนะ
อืม
ในใน อ่าเขาเรียกชาวจตุโลกบาล
ครับ
นะปกครองทางด้านทิศเหนือ
ครับ
นะครับหากว่ามีโอกาสนะครับหากว่ามีโอกาสเนี่ยทางรายการ AT Time เนี่ยนะฮะ
ครับ
ร่วมกับกลุ่มเพนพุทธประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ครับ
ตั้งใจที่จะ สร้างท่านขึ้นมานะ
ครับ
เพื่อที่จะมาประดิษฐานที่วิหารหลวงปู่อุปคุต
ครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อที่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนมาช่วยงานท่านนะฮะ
ครับ
ช่วยท่านหลวงปู่ในการค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
ก็อยากให้ติดตามรายการเรานะฮะ
ครับ ครับ
ว่าเราจะมีพิธีเททองหล่อ
ครับ
รวมถึงสมโภชหรือการร่วมบุญต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะ อยากให้ติดตามรายการเรา
ครับ
แล้วก็ได้ร่วมบุญกัน
ครับ นะครับ และเดี๋ยวเราวันนี้นะครับ เราทั้งสองคนเนี่ยจะกลับลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเราจะพบกับสรรพสิ่งดีอีกครั้งหนึ่งว่าทางรายการของเราเนี่ยพาท่านผู้ชมมาพบอะไร
ครับ
แต่ที่แน่ๆว่าในวิหารพระอุปคุตเนี่ยได้ทุกวันพุธเหมือนกัน
ครับ อ่าครับ
ได้จัดพิธีการสวด
สวดมนต์
บทอะไร
อุปาตสันติ
อุปาปสันติ
ใช่
ทำไมถึงต้องสวดบทอุปาปสันติ
อ่าฮะ
ขึ้นมานะครับ
ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาพบกันนะครับว่าเรื่องราวของการบทสวดเนี่ยทำไมต้องสวดบทนี้ขึ้นมา
อ่าครับ ครับ
สวดเพื่ออะไร
อ่าฮะ
นะครับ มีประโยชน์อย่างไร
ครับ
นะครับ และมีความจำเป็นแค่ไหนที่ทางด้านของคุณประธานภูลสวัสดิ์หรือพี่เอกของเราเนี่ยต้องจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้น เดี๋ยวพบกันในกันสัปดาห์หน้านะครับ
อ่า ครับ
วันนี้เราสองคนกลับลาไปเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ